Rice Business Matching เป็นพื้นที่ให้ผู้ประกอบการและผู้บริโภคได้เข้าถึงแหล่งรวมสินค้าข้าวของเกษตรกร ในรูปแบบแพลตฟอร์มเว็บไซต์ เพื่อการจับคู่เจรจาระหว่างผู้ประกอบการและเกษตรกรได้โดยตรง ไม่มีกลไกแทรกแซงทางด้านราคา ซึ่งจะสามารถทำให้กำหนดคุณสมบัติของสินค้าที่ต้องการได้ด้วยตัวเอง และยังสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการไม่มีตลาดรองรับผลผลิต ที่นำไปสู่ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต Rice Business Matching เหมาะสำหรับเกษตรกร ผู้ประกอบการ และผู้ที่สนใจเข้ามาซื้อและขายสินค้าข้าวระหว่างกันได้โดยตรง คุณสมบัติหลักของระบบ ระบบจะเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการ สามารถจับคู่ตามความต้องการเสนอซื้อ และความต้องการเสนอขายสินค้าข้าว ตามการจัดหมวดหมู่ใน สี่ คุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ประเภทผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย ข้าวเปลือก ข้าวสาร ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าว รวมทั้งระบบการจ้างผลิตข้าวตามสายพันธุ์ที่ต้องการหรือ โอ อี เอ็ม สอง ประเภทของข้าว ประกอบด้วย ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวอื่นๆ สาม พันธุ์ข้าว สี่ มาตรฐานสินค้า ได้แก่ หนึ่ง มาตรฐานการปลูก หรือระบบการผลิต ประกอบด้วย ระบบ จี เอ พี ระบบอินทรีย์ไทย หรือ Organic Thailand ระบบข้าวยั่งยืน หรือ เอส อาร์ พี ระบบอินทรีย์ต่างประเทศ และอื่นๆ สอง มาตรฐานกระบวนการแปรรูป Processing ประกอบด้วย จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ และอื่นๆ สาม มาตรฐานผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย สินค้า คิว เครื่องหมาย อย ผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือสินค้า โอท็อป สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ เครื่องหมายข้าวพันธุ์แท้ และอื่นๆ วิธีการใช้งานสำหรับกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง ลงทะเบียนผู้ประกอบการหรือเกษตรกร เพื่อเข้าร่วมการเจรจาธุรกิจ โดยจะแบ่งออกเป็นข้อมูลผู้ประกอบการ จะมีข้อมูลหน่วยงานและข้อมูลทางราชการ เช่น เลขทะเบียนนิติบุคคล โดยหากแอดมินได้ตรวจสอบข้อมูลแล้ว จะแสดงข้อความ Verify ข้อมูลเกษตรกร รายละเอียดต่างๆ จะมีความซับซ้อนน้อยกว่า สอง ผู้ประกอบการหรือเกษตรกรจะต้องกรอกข้อมูลความต้องการซื้อและขายสินค้า เช่น ประเภทข้าว สายพันธุ์ข้าว มาตรฐานการผลิตและการแปรรูป รวมถึงช่วงเวลาที่ต้องการจะซื้อหรือขายผลผลิต สาม ค้นหาสินค้าหรือคู่เจรจาที่ต้องการเพื่อทำการนัดเจรจาธุรกิจ สี่ เข้าร่วมการเจรจาธุรกิจผ่านระบบ Zoom Google Meet หรือ Microsoft Teams ประโยชน์ที่ได้รับจากแพลตฟอร์ม เกษตรกรและผู้ประกอบการสามารถจับคู่ความต้องการเสนอขายสินค้าข้าวของเกษตรกร ทำให้เกิดการสร้างจุดศูนย์ดุลยภาพของราคา ที่ผู้ซื้อและผู้ขายยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่าย